วันนี้เราจะมาฝึกใช้ทฤษฎีบทหกนะคะ เดิมทีเราใช้บทนิยามเจ็ดนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะลัดขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะใช้ต้องดูอะไรก่อนนะคะ คืออนุกรมนั้นต้องเป็นอนุกรมเรขาคณิตนะคะ ที่มี เอ หนึ่ง เป็นพจน์แรกและ R เป็นอัตราส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ค่อยมาพิจารณาค่าสมบูรณ์ของ R ว่าน้อยกว่าหนึ่งหรือมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ ดูตามโจทย์เลยนะคะ อนุกรมนี้เป็นแบบนี้นะคะ มี เอ หนึ่ง เป็นหนึ่ง R เป็นลบเศษสองส่วนสาม R หาได้จากไหนนะคะ คือพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้า แต่อย่าดูแค่หนึ่งอันนะคะ เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดเราว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิต ดังนั้นเพื่อความมั่นใจเราต้องเช็คพจน์ตรงนี้หารด้วยพจน์ตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นลบเศษสองส่วนสามหรือเราก็พยายามยืนยันด้วย เอ เอ็น อีกรอบหนึ่งนะคะว่าสอดคล้องกันหรือเปล่า ในข้อนี้เราเห็นแล้วว่าอนุกรมที่กำหนดเป็นอนุกรมเรขาคณิตเราจะใช้ทฤษฎีบทหกได้ทันทีนะคะว่า เอ หนึ่ง เป็นหนึ่งนะคะ ตามนี้เลย และก็มี R เป็นลบเศษสองส่วนสามเราก็พิจารณาค่าสมบูรณ์ของ R ทันทีนะคะว่าเป็นไงนะคะ น้อยกว่าหนึ่ง เพราะค่าตรงนี้ R ของเราเป็นลบเศษสองส่วนสาม เมื่อใส่ค่าสมบูรณ์ก็คือ สองส่วนสาม ซึ่งน้อยกว่าหนึ่ง สองส่วนสาม น้อยกว่าหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราบอกว่าอนุกรมนี้จึงเป็นอนุกรมลู่เข้าเหมือนกับทฤษฎีบทหกเลยนะคะ อนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้า เวลาเรารู้ว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าเสร็จเราต้องหาผลบวกของอนุกรมนั้นจากสูตร เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบด้วย R เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบด้วย R นะคะ เท่ากับ เอ หนึ่ง เราก็เติมลงนี้นะคะ แทนค่าเลยนะคะ เป็นหนึ่งต่อไปหนึ่งลบด้วย R ก็หนึ่งยังคงเดิมนะคะ ลบด้วยก็ลบ R ของเราแทนลงไปนะคะ R เราแทนด้วยลบเศษสองส่วนด้วยสามนะคะ ลบเศษสองส่วนด้วยสาม ต่อไปเราดำเนินการได้เศษสามส่วนด้วยห้าเนาะสำหรับรอบนี้สรุปได้ว่าขั้นแรกเราต้องพิจารณาอนุกรมตัวนั้นว่าเป็นอนุกรมอะไร ถ้าเป็นอนุกรมเรขาคณิตใช้ทฤษฎีบทหกได้เลย โดยพิจารณาอะไรนะคะ R ว่า absolute ของ R น้อยกว่าหนึ่งหรือเปล่า ถ้า absolute R น้อยกว่าหนึ่งก็หาค่าของอนุกรม เพราะว่าเป็นอนุกรมลู่เข้าแล้วบอกค่าของเขาจากสูตรนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม absolute ของ R มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งตอบเลยว่าอนุกรมลู่ออกไม่ต้องทำอะไรต่อเลยนะคะ เอฟ สี่ สำหรับวันนี้ขอเป็นวันดี เอฟ สี่ See you ค่ะ